สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นำ เอส ยู วี ผ่อนเพียง ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทครับ ผ่อนเพียง ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทกับ MG GS หนึ่งจุดห้า TX ขับ สอง ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด สวยงามสีส้มเดิมๆทั้งคัน รถสภาพป้ายแดงสุดๆครับเพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจคันนี้ต้องรีบแล้วนะครับผมกับการผ่อนที่สุดเบาดอกเบี้ยพิเศษนะครับย้ำนะฮะ ตัดสดกับราคาพิเศษสุดว้าวเช่นเดียวกัน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ GS นะครับ คันหลักล้านไปขับขี่ได้เลย ศูนย์บริการครบคันเป็นรถที่น่าใช้ ตอนนี้ขายดิบขายดีครับ เพราะราคาลงมาค่อนข้างเยอะ แต่สมรรถนะไม่ได้ลดลงไปเลย ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องสุดว้าวครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบอีกด้วยต่างหากนะฮะ แรงดีที่สุดใน gen นั้นเลยนะครับ ตอนนี้ คันนี้สีส้มนะฮะ ตัวพิเศษนะฮะ ตัวโชว์จุดขายของ MG เลย ใครสนใจคันนี้นะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกรีบจองด่วนๆ จัดไฟแนนซ์ก็ดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เหมือนที่แจ้งไว้นะครับ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ส่วนใครซื้อสดมาพูดคุยต่อรองราคากันได้ รีบด่วนๆนะครับ สีนี้ gen นี้ทรงนี้ เอส ยู วี ระดับนี้ราคาแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่นานครับ ติดจองเร็วมากเลยนะครับผมใครสนใจรีบเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ออกง่ายๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ